แต่ว่าเราพัดที่เรือเราต้อง
มอมทั้งตัวแหละ ทั้งตัวแหละ มอมทั้งตัวเดี๋ยวไปพร้อมกัน
แต่ว่าหนูเคยเดินไปทางนั้นน่ะ
รอก่อนรอให้คุณลุงดูค่างอ่ะเดี๋ยวเดินลงไปใหม่
ไม่เขากิน
เขาบอกว่าบางทีเขาลงมาเป็น
ก็ตรงนู้นก็น่าจะเป็นค่างเลยถ้าอย่างนั้นนะไม่ใช่ลิงมั้ง พี่ก็เห็นมันวิ่งมาเป็นฝูงอยู่นะ แต่ตอนแรกพี่นึกว่าลิงไง โหนี่ใกล้ยิ่งกว่าที่ไอ้แคมป์บ้านกลาง
ตรง ใช่ตอนนั้นตรงนั้นเราก็ว่ามันก็ใกล้นะเอออันนี้แบบโอ้ ใกล้จริง เดี๋ยวมันกระเด็นใส่ตาใหญ่สูง
อันนี้นี่แบบแทบจะจับมือค่างแว่นได้อยู่แล้วอ่ะคือแบบ คือมันใกล้มากอ่ะ น้องค่างแว่นไอ้ เนี่ยถ้าจะเห็นก็จากพื้น ขึ้น